แยกดินแดนเป็นเจนละบกกับเจนละน้ำ บุตรหลานและขุนนางปุโรหิตแห่งปูนัง ได้อพยพจากเมืองวยาทปุระ เข้ามาตั้งรกรากแถบเทือกเขาพนมดองแรก ดินแดนที่เป็นที่อยู่อาศัยของชนพื้นเมืองหลากหลายเผ่าพันธุ์ จนได้รับการขนานนามว่า วิเพทะ ปกครองโดยสตรีผู้สูงศักดิ์นามว่า พระนางพิมสวรรค์ครามวตี ผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเทพมารดา รากเหง้าอารยธรรมแห่งศรัทธาต่อดวงวิญญาณบรรพชน อาการคลุ้มคลั่ง วิ่งอาละวาดหมายจะทำร้ายพระเจ้าชัยวรมัน ซึ่งยืนมองอยู่ด้วยความกล้าหาญ ทันใดนั้น พระองค์ก็แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ร่ายมนตรา สยบอาการคลุ้มคลั่งของช้างพลาย
โอม มติยาโน มโนยาติ มโนติเต มเตติโน มเตถาลัง มลังถาเต มลังถาติ มติถาลัง
ช้างพลายหมอบลงด้วยความนอบน้อม สร้างความแปลกใจให้กับวิษณุกา นาสา และปราณวตีเป็นอย่างยิ่ง
ดูสิเขาเป็นใคร ทำไมเก่งอย่างนี้
ใช่ใช่ช้างพลายคลุ้มคลั่งเขายังสยบได้เลย
บุรุษต่างถิ่นท่านนี้ คงไม่ใช่คนธรรมดาถิ่นนี้แน่ ช่างเป็นลักษณะของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ในการภายหน้าแน่นอน
ท่านทั้งสามเป็นอย่างไรบ้าง ท่านคงไม่ใช่คนพื้นเมืองธรรมดาแน่ ถึงได้สยบพ่อพลายเชือกนี้ได้อย่างราบคาบ
พวกข้ามาจากดินแดนเมืองต่ำ ข้าชื่อชัย นี่คือนาค และนั่นคือเกษา ข้าไม่เคยเห็นชนชาติใด ที่สามารถสู้รบกันบนหลังช้างอย่างนี้มาก่อนเลย
นั่นชื่อว่าเจ้าพลายสีเกตเป็นช้างเถื่อนที่โพ้นจับมาใหม่ๆสงสัยยังไม่คุ้นเคยกับการเป็นช้างบ้าน
ดินแดนแถบนี้มีชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ร่วมกันหลากหลายเผ่าพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นคาไต
หมอช้างกลับมาแล้ว พวกเราหมอช้างกลับมาแล้ว
ร่องรอยบรรพชนคนเลี้ยงช้างที่ยังรักษาจารีตประเพณีผีประกรรมของบรรพชนไว้ จนถึงปัจจุบัน คือบ้านหนองอีไทย บ้านกระอา บ้านกะกำบ้านกลางและบ้านหนองสา
พวกเราระวังด้วย เทวดาเชือกนี้มีบุญและมีฤทธิ์มาก สัจจังและบางบทคงยังไม่ปล่อยท่านง่ายๆแน่
พวกเจ้าจงกำบังกายเข้าควบคุมพญาคชสารให้สงบนิ่งเถิด
เมื่อเหล่าหมอช้างได้ทำการกำบังกายเข้าไปยืนกำกับร่ายมนตรา เพื่อสะกดการขยับของพญาช้างเผือกได้แล้ว พ่อเฒ่าตากระจะ จึงได้ใช้สนัยเป่าเป็นสัญญาณเตือนผีป่าผีดง ให้ช่วยบอกเจตนารมณ์ของท่าน จนบังเกิดเสียงธรณีลั่น ฟ้าสะเทือนอย่างสนั่นหวั่นไหว เมื่อพ่อเฒ่าตากระจ่างสังเกตเห็นว่าสัจจังบังบทรับทราบเจตนาของท่านแล้ว จึงร่ายมนต์อัญเชิญเทวดาออกจากพญาช้างเผือก และสยบฤทธิ์ช้าง ด้วยมนต์ธรณีอัคคีเพลิง ดังที่เหล่าบรรพชนได้กำชับไว้ในนิมิต และได้ใช้ตะขอพญาสมิงไพรแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อปราบพยศของพญาช้างเผือก
โอมมหาระงับ ธรณีแม่เอ๋ยสังคาโลกวิทู จงบังเกิดเพลิงอัคคีสยบภัยรี บัดนี้เถิด
ทันใดนั้นก็เกิดเปลวไฟล้อมพญาช้างเผือกที่ดุร้าย จนยอมจำนนต่อมนตราของพ่อเฒ่าตากระจับ สร้างความน่าอัศจรรย์แก่เหล่าทหารกล้าจากอโยธยาเป็นอย่างยิ่ง
พ่อพลาย เทวดาผู้มีคชลักษณ์อันเป็นสุภลักษณ์เอ๋ย ข้าและผู้คนเหล่านี้ ไม่ได้คิดปองร้ายท่านเลย ขอท่าน จงไปเป็นเสวตฉัตรมิ่งบารมีแห่งองค์พระมหากษัตริย์เถิด
ข้ายังไม่เคยเห็นใคร ที่สามารถกำราบช้างที่มีฤทธิ์มากอย่างนี้มาก่อนเลย วีรกรรมอันยิ่งใหญ่นี้
แรงงานข้าทาสในระบบศักดินา ทำให้พ่อเฒ่าตากระจับและเหล่าเซียนทั้งหลาย ได้รับความดีความชอบ จึงมีพระบรมราชโองการยกบ้านให้เป็นเมือง และเลื่อนบรรดาศักดิ์แก่หัวหน้าชุมชน หัวเมืองป่าดง ตากระจับได้บรรดาศักดิ์เป็นพระ
พ่อพลายเอ๋ย พวกท่านได้เสียสละลูกหลาน เผ่าพงวงพันธุ์ เพื่อใช้เป็นสวยสาอากร แทนการให้ลูกหลานของข้า ไม่ต้องตกไปเป็นทาสของแผ่นดิน บุญคุณนี้ ข้าจะไม่มีวันลืมเลย บรรพชนมารอรับข้าแล้ว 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 หากแม้นการภายหน้า ต้องแยกบ้านย้ายเมือง ก็จงใช้นามเมืองว่าศรีสะเกษ เพื่อเป็นการลำลึกถึงศรัทธา ของพระแม่ ผู้เป็นสีแก่แผ่นดินถิ่นนี้เถิด ข้าได้สร้างรอยบรรพชนไว้ให้แผ่นดินแล้ว พวกเจ้า จงอย่าลืมเผ่าพงวงตระกูล แอสมายวะ
พ่อเฒ่าสิ้นลมแล้ว
พ่อเฒ่าสิ้นลมแล้ว พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าสิ้นลมแล้วโถ่เอ้ย
พ่อเฒ่าจ๋า
พ่อเฒ่าสิ้นลมแล้ว
พ่อเฒ่าจากพวกเราไปแล้ว พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าจ๋า พ่อเฒ่าจากพวกเราไปแล้ว พ่อเฒ่า